ครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ลง รถมาแล้วนะครับ ก็เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่งาน นะฮะ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะมีวิน มอเตอร์ไซค์นะครับคอยไปรับไปส่ง
เขาก็แบบเอ้ยไกลว่ะเขาก็ไม่เดินละ
นะครับผม เพราะว่าเราเนี่ย เลือกที่จะเดิน เข้าไปในงานนะครับเพราะว่าเราคิดว่าเราอาจจะโดน วินมอเตอร์ไซค์หลอกได้นะฮะว่าว่ามันไกล
เขาบอกเหรอ
ใช่ เราก็เลยลองเดินดู
ก็นั่นไงตรงเต็นท์เต็นท์นั่นปะ
น่าจะใช่นะ
ไม่ใช่ตรงนู้นตรงเวทีนู้น
เออ
เที่ยนะ
เนี่ยตรงนี้ก็เห็นเวทีแล้วนะ ก็ไม่ไม่ไม่ไกลมากครับ
แล้วตอนแรกเขาจะคิดเงินเท่าไหร่
เพราะว่า แดดมันร้อนแค่นั้นเองเนี่ยแดดส่องหน้าผมเลย
โอ้ยถ้ายี่สิบก็ไม่ไม่ไม่จ่ายตังค์
ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ
ยี่สิบ
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วเราก็จะเห็นเวที แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเวทีอะไรนะครับ ตรงนี้เราลงประตูไหนนะตรง
อันนี้ประตูหน้า ประตูหำวัว
วัวประตูหำวัว
ใช่เหรอในประตูหางวัว
หำวัว
ประตูหำวัว
จริงปะเนี่ย
จริง
หางวัวหางวัวอันอันที่เราตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
อันนี้หำวัว
อ๋ออันนี้ก็คือประตูใหม่นะฮะที่เราเข้ามาเป็นชื่อว่าประตูหำวัว
<laughs> ประตูหัววัว
หัววัวครับพูดผิดครับ ก็เดินเข้าไปเรื่อยๆครับสักครู่กันเดี๋ยวก็จะถึงละ ตรงนี้วินมอเตอร์ไซค์เยอะมากนะครับถ้าท่านไหนสนใจ ที่จะไม่เดินนะครับก็เลือกที่จะนั่งวินได้
แต่ว่าเราเป็นคน healthy
ใช่ครับเรา อยากออกกำลังกายครับก็เลย เอ่อ
ถึงตรงนี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์
เดินมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแนะนำตัวละครนะครับว่าเรา มากับใครบ้าง
เรื่องอะไรคะ
ฮะ
เดี๋ยวไปแนะนำตอน เออ จะบอกว่าแนะนำตอน
นี่นะครับ
เย็นๆกว่านี้ด้วยไหม
ทำอะไรครับ
แนะนำ
ให้แนะนำตัวเหรอครับ
ใช่
นี่หัวไหล่ครับ
เดี๋ยวต่อ
นี่หน้าอก
อ๋อ
นี่หัวนม
เคเคเค
แนะนำตัว
เคเคมีอะไรอีกอะ
สดอันนี้ ทำ
อ๋อโอเคไหนเปิดดูดิ
อันนี้มวย
เยด้า
เขาตอนแรกจากเป็นช่องเด็กๆดูได้ตอนนี้เป็นช่องสิบแปด
แล้วก็ เออใช่อันนี้ช่องสิบแปดบวก
ไม่เห็นหัวนมไม่เป็นไร
ก็อันนี้นะครับโอ๊กนะฮะแล้วก็
จากช่อง Maxpitgo
เค้กนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เค้ก Maxpitgo อันนี้
คนคุ้นเคย
โอ๊กพิทโก
ปิ้นปิ้นครับ ปิ้นปิ้นโก นั่นก็
โอโล
โอโล
โอโลโอลาโซเดซิโร
ครับก็แนะนำตัวจนเดินมาถึงพอดี
ไม่จริงยังไม่ถึงนะครับ
ยังไม่ถึงเหรอ
มันโกหก
ครับเดี๋ยว ให้ผมเดินไปอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวผมจะมาอีกทีนึงเจอกัน กล้องใหญ่ปะ
เดี๋ยวให้ขวดคุณลุงอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เป็นสองสาว ผู้ถือบัตร วี ไอ พี เพราะแฟนเพื่อนเสียสละให้หนึ่งใบ แล้วก็กำลังจะมาแถว วี ไอ พี แถว วี วี ไอ พี นี่ถ้าสมมุติเป็นแถวอื่นดู ยี่สิบบวก ยี่สิบลบ ก็จะยาว
อ้าวแล้วของเราแถวไหนวะ
นี่แถวซ้ายเลยค่ะ
เนี่ย
นี่นี่ด้านนี้ด้านนี้
หันหน้าเข้าฝั่งเวที ประตูนะครับแล้วใครส่วนของบัตรของ ให้ทุกคนเนี่ยไปต่อแถวนะครับอย่าลืมบัตรประชาชน
นี่นะคะเพื่อนๆ แถวก็จะยาวนิดนึง
นะครับเข้าไปในงาน
อีกประมาณแบบ ปิ้นน่าจะรอเพื่อนอีกแบบ
เออ
โคตรยาว
พักใหญ่อะ
ตอนนี้นะคะเราผ่านประตูสแกนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เป็นพาสปอร์ต เออไม่ใช่เป็น wristband สองสีคือสีน้ำเงินและสีเหลืองนะคะ เราก็ได้เป็นพาสปอร์ตห้อยคอหนึ่งอัน แล้วก็เสื้อหนึ่งอันนั่นเอง
ตอนนี้นะคะ ประมาณสี่โมงยี่สิบก็คือประชากรเริ่มหนาแน่นแล้วก็คือตอนถ้าเกิดเป็นบัตรธรรมดาเนี่ยก็จะรอคิวนานค่อนข้างนานกว่านานมากเลยเพราะว่าพวกเราเป็น
คิดว่าประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งได้
ใช่เพราะว่าพวกเราเป็นเป็น วี ไอ พี ก็เข้ามาเร็วกว่า
ใช่ เดี๋ยวเราค่อยไปรอชมว่าฝั่ง register แบบปกติเขา
อ่าเขาจะได้เข้ามากันกี่โมง
ไปเดินไกลกัน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตไปหาห้องน้ำก่อนนะ อันนี้เหมือนจะเป็นเวทีเวทีหนึ่ง น่าจะเป็นรำวง ใช่คุณคุณว่าเป็นรำวง stage รำวงบาร์สักอย่างนี้
ก็คือตอนนี้เราค่อนข้างหลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพราะว่ามันไม่รู้จะเดินไปทางไหน ก็คืออาจจะต้องใช้อันนี้แต่ว่าเรารอเพื่อนที่มาจากแถวปกติอยู่ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะไปไหนดี
ไปถาม information
เออ information
information กันดีกว่า เมื่อกี้นะคะเราก็ได้
มันอีกนานกันไหม
เข้าห้องน้ำในส่วนของห้อง วี ไอ พี ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงสี่ห้องผู้ชายสี่ห้องติดแอร์อยู่ด้านในเลย แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาตระเวนชม บางทีก็จะมีเป็นซุ้มนั่งแบบนี้ เออสวยๆแบ่งแยกชนชั้นนิดนึง เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็จะมีโซนอาหารขายข้างใน วี ไอ พี นั่งกินได้ด้วยนะจ๊ะ ดูสบาย โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะออกไปต่อคิวซื้อแอปซี่
เฮ้ยทำไมข้าวไข่เจียวมันน่ากิน
มาเพื่อดูข้าวไข่เจียว
เฮ้ยข้าวไข่เจียวเขาน่ากินมากแต่ละคน
เรากำลังเดินไปเวทีไข่เพื่อไปดูส้มมาลีนะคะ
ใช่แล้วฮะ ตอนนี้ก็ร้องแล้วนะผม แต่ว่าเรากำลังจะรีบเดินไปดูอยู่
ขอไปดูส้มมาลีก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาแนะนำแต่ละเวทีว่ามีเวทีอะไรนักร้องวงไหนขึ้นแต่ละเวทีบ้างรอติดตามกันนะคะไปรีบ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 อันนี้เวที Chic Stage ชิคจ จริงวงวงอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน
I'm supposed to shut the fuck up every time. Why? I guess I cannot understand 'cause this was never right.
ไม่ได้ดูมา ไปฝ่ายเดียวจะอยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกัน ไปเองใช่ไหม จะลวงหลอก
ครับผมตอนนี้นะก็กำลังจะเดินไปที่เวทีเป๊ปซี่ฮิปฮอปอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฮิปฮอปฮอปโยโยโย
อะไรวะ ไปเวทีเป๊ปซี่ฮิปฮอป X Dancing Stage นะครับผมก็อยู่ข้างหน้าเรานี้เองนะครับเดี๋ยวเราจะไป พาทุกคนไปชมนะครับว่า บรรยากาศของเวทีนั้นจะเป็นยังไงนะฮะ
เหมือนจะวงจะยังไม่ค่อยเริ่ม หรือกำลังเริ่มเนี่ยแหละ
ใช่ เวทีนี้น่าจะเริ่มช้านะเพราะเป็นเวทีแบบว่าฮิปฮอปสไตล์แบบต้องกลางคืนหน่อยครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเรากำลังรีบไปที่เวทีใหญ่นั่นก็คือ
แฟริตเฟอริตวิวสเตรทนะครับใช่ป่าวะ
เวทีชิงช้าสวรรค์ของเรา
อ่า ไปที่เวที Ferris Wheel Stage ถูกแล้วนะนะฮะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
ก็ตอนนี้ไม่รู้คนจะเยอะเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ช่วงเวลาพักอยู่เพราะว่า คือที่นี่นี่พูดแล้ว ต้องสู้กับเสียงดนตรีซึ่งยากมากต่อการทำ vlog ครั้งนี้นะครับ
เราต้องวิ่งไล่จัดการกับเวลาแล้วก็
ใช่ตอนนี้เราได้ยินเสียงของวง
พื้นที่กว้างๆ
The Toy นะครับ ฉันจะพาเธอลอย
ฉันจะ
ล่องไป
ลองไปใน
<laughs>
มีแต่เธอ
แต่เธอ ไม่ ต้องกลัว
ฉันจะพาเธอล
ร้องเองซะแล้ว
โอ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก
ล่องไปเอาอะไร
spoil ไว้ก่อนว่าสวยมาก
นี่นะครับข้างหน้าของเรานะก็เป็น food festival นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น จุดรับประทานอาหารนะครับของคนที่มางานที่นี่
เหมือนเหมือนแบบ
นะครับผม
festival แบบต่างชาติเลย
ใช่
ตอนนี้เรากำลังมาอยู่บริเวณ โซนของเวที Fairy Stage
เป็นโซนระหว่าง เวทีใหญ่นะครับ ไปที่ตรง stage quarantine ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่มีนักร้องนะครับ จะเป็นการพูดแบบทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์อะไรอย่างงี้
นะครับ
ซึ่งแต่ละ
ก็เดี๋ยว
stage เนี่ยเขาจะมีตัวบูธเนี่ย ที่เป็นตัวทั้งสปอนเซอร์เอยต่างๆเนี่ย
ผิดทางเธอ
อ้าว ผิดทางผิดทาง
<laughs>
เขาจะมีพวกบูธสปอนเซอร์ของเขาเนี่ยประจำแต่ละ stage แบบค่อนข้างที่จะร้านอาหารเพียงพอเลย เดี๋ยวลองไปดูกันว่า stage quarantine แอบสงสัยเหมือนกันว่ามันจะเป็น stage อะไร ไปดูกันเลย
ใครรู้จักยืนเดี่ยวครับยกมือขึ้นหน่อย
เอามีใครรู้จักยืนเดี่ยวยกมือหน่อยแล้ว
โอ้โห
เย็ดเท่ หน้าม้าปะเนี่ยที่พี่โจ๊กจ้างมาปะเนี่ย
นี่นะคะก็คือ stage quarantine ของเรา
ขวดละเจ็ดร้อย
เออหัวละเจ็ดร้อย
จ้างมาค่าเยอะกว่าค่าตัวที่มาอีกอะ
เยอะครับตัวพวกเรานะ
โอ้ยก็ก็ถือว่ามีคนรู้จักเยอะนะครับ
โอเคโอ้ไม่น่าเชื่อเราก็ซุปเปอร์สตาร์เหมือนกัน นะครับผม
เมื่อกี้ก่อนขึ้นทางทีมงานบอกว่าเฮ้ยให้ทางเรากำชับเนี่ยอย่าแบบอย่าแบบมาออกันแน่นตรงนี้
ครับผม เอออย่ามาออกันตรงนี้
อย่ามาปีนอะไรนี้
เออ
ดูจากตอนนี้ก็ไม่น่า
ไม่น่ามีใคร
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีใครเข้ามา
ไม่น่ามีอ่ะ
นี่ถือถือว่าเว้นระยะห่างได้ดีมาก
มัน โอ้ยเว้นเยอะเกินไป
ห่างจากโซนนี้ไปเยอะเลยฮะดูเดินกันตรงไหนไม่รู้
อ๋อไม่ตรงนี้มันเป็นแบบโซนแบบท้ายๆ
ตรงนี้มาชนกับประตู
อ่า
อ่าตอนนี้เราบอกบอกเลยเรา
อ่านมวัว
เราสงสารจะทอยมาทยอยมา
ทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ
ครับหลังจากที่เราพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ
เปิดขึ้นแล้วนะครับทุกท่านนะฮะ
ไป survey
เดี๋ยวอีกประมาณไม่เกินสิบนาทีนะโอ้โหเดี๋ยว
อ่าเวทีทุกเวทีของ
ตอนนี้ตอนนี้เขาให้
มี
เวลาเรา
Big Mountain แล้วนะครับผมก็
ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้จะพูด
ได้เวลานะครับ
ว่าตึกอะไรแล้วนะฮะ
กลับเข้ากลุ่ม
เขาให้เวลาเราสิบห้า
ไปหาเพื่อนๆแล้วนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆตอนนี้
อยู่กันให้หลับ
ฉลองเฉลิมฉลองกันอย่างเมามันนะครับน่าจะ
ก็
อ่ะเข้ามาเลย
เริ่มกลุ่มกันแล้วนะครับซึ่ง
มาเข้ามาปูเสือแบบดูหนังกลางแปลง
ผมก็
ดูหนังกลางแปลง
อยากแล้วตอนนี้ถึงเวลาพอสมควรนะครับมืดแล้วเนี่ย
กลางแปลงก็หนังจะอยู่ตรงกลางคำว่าแปลง
เซ็งมาก เหนื่อย เดินเหนื่อยเลย พี่เค้กเดินเหนื่อยเลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ เยี่ยมค่ะ ยอดเยี่ยม
<laughs> ก็เดี๋ยวไปให้ไปทุกคนนะไปชมบรรยากาศการ
อาหารที่น่ารับประทาน
drinking กับ eating นะฮะว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะครับผม โอเค
ความหมาย
ทิ้งฉันให้ตาย ไม่ต้องมา แล้วเธอก็ไป คำที่บอกว่าเธอจะมีแค่ฉันพูดทำไม วันนี้เธอกลับทำเหมือนกับฉันไม่มีความหมายทิ้งฉันให้ตาย แต่สุดท้ายเพราะเธอ
รักมาก ขอให้ปีหน้าทุกคนโชคดีในความรักครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ รักพวกคุณมากๆนะครับ ก่อนจากกันมีเรื่องนิดเดียว ขอดูไฟสวยๆจากทุกคนหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณมากครับชูขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะ ใช่ครับ ถูกต้อง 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 สวยครับ สวย สวยมาก เราจะลอยขึ้นฟ้าไปพร้อมกันกับภาพบรรยากาศนี้โอเคไหมฮะ โอเคเปล่า โอเคเปล่า เยี่ยมมาก วันนี้ผิดพลาดประการใดไปขออภัยณที่นี้ด้วยทุกคนรบกวนส่งเสียงพี่ตาไม่กลองสักทีหน่อยได้ไหมฮะ ส่งเสียงพี่ก๊อฟมือเบสด้วยแล้ว พี่จ้าครับ พี่ไอครับ ขอบคุณมากจริงๆครับพวกเรา